น้องพรีเมียร์ใช่ไหมครับ
อ้าวลุงรู้จักชื่อผมได้ไงครับ
ก็เป็นเพื่อนแม่ของหนูไง
เอ๊ะทำไมผมไม่เคยเห็นหน้าลุงเลยอ่ะ
นี่ไงแม่หนูกับลุงเป็นเพื่อนกันจริงๆ
ถ้างั้นผมขอถามแม่ก่อนนะครับ
ต้องโทรหรอกตอนนี้แม่ของพรีเมียร์ประสบอุบัติเหตุรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแม่ให้ลุงมารับพรีเมียร์ไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาล
อ้าวเหรอครับแล้วตอนนี้แม่ผมเป็นยังไงบ้างครับ
อย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้เลยเรารีบไปที่รถกันก่อนเถอะ
เฮ้ย
จะได้ไปถึงโรงพยาบาลไวๆ
น้องพรีเมียร์โดนลักพาตัวเหรอ
ก็ได้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เมียอย่าไปกับเขานะลูกก็เป็นผู้ร้ายตอนนี้แม่มารับพี่เมียที่ประตูหนึ่งข้างโรงเรียนแล้วเออใช่พี่เมียมาโรงเรียนน่าจะปิดเสียงรบกวนไว้อะแต่พี่เมียอย่าลืมกดปุ่มส่งข้อความเสียงให้แม่กับพี่แชมป์รู้ตลอดเวลานะลูก
น้องพี่เมียถ่วงเวลาโจรไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่แชมป์กับแม่ตาจะรีบไปช่วย
และช่วยหลอกล่อถามโจรหน่อยว่าตอนนี้หนูเดินไปทางไหนแล้ว
เออคุณลุงครับคุณลุงเก่งภาษาอังกฤษหรือเปล่าครับป้ายนี้อ่านว่าอะไรครับ
อ๋อก็อ่านว่าพันไทยคอฟฟี่ไงถามทำไมอะครับ
ผมแค่อยากรู้ครับทำไมลุงเก่งจังครับ
มันก็แน่อยู่แล้ว
ตอนเด็กๆลุงชอบกินปลาไหมครับ
ไม่ชอบกินอ่ะเหม็นคาวถามทำไมอีกกันเนี่ยไปไปที่รถกัน อ้าวเฮ้ย
หัดกินปลาบ้างนะลุงจะได้ฉลาดในการทำมาหากินแบบสุจริตแบบเขาบ้าง
แล้วแกเป็นใครไม่ยุ่งอะไรด้วย
ฉันก็เป็นแม่ของพี่เมียนะสิ
ดีนะที่น้องพี่เมียใช้บัสกลุ่มส่งข้อความเสียงแบบเนียนๆให้พวกเรารู้
ทำให้เรามาช่วยได้ทันเนี่ย
บัสอะไรไม่เห็นไอ้เด็กนี่กดโทรศัพท์เลยหรือว่ากดปุ่มแชทตอนไหนเลย
บัสเป็นแอปฟรีของคนรุ่นใหม่ที่กำลังมาแรงตอนนี้เหมาะกับทุกคนในครอบครัว
เอ๊ะว่าแต่โจรเนี่ยรู้จักชื่อแม่ชื่อพรีเมียร์และโรงเรียนของน้องพรีเมียร์ได้ยังไงอะ
อย่าโพสต์ข้อมูลส่วนตัวของตัวเองและของลูกลงในโซเชียลเด็ดขาดมันเป็นช่องโหว่ให้โจรนะครับ
รูปคู่ก็คงใช้ เอ ไอ ทำโหอันตรายมากๆเลยอะ
โจรอย่างลุงเนี่ยไปนอนคุกยาวๆเลยครับ
โชคดีที่พี่เมียฉลาดและมีสตินะลูก
ต้องขอบคุณบัสผู้ช่วยของพี่เมียด้วยครับ
แล้วคุณล่ะมีบัตรใช้หรือยังคะ
กดหนึ่งมีแล้วครับ
กดสองยังไม่มี
ถ้าไม่อยากตกเทรนด์แบบนี้เนี่ย
โหลดแอปบัสด่วนเลยครับทุกคน